คำเตือน คลิปที่ท่านดูต่อไปนี้ เนื้อหาของเกมมีความรุนแรง เด็กๆที่รับชมอยู่ควรให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำ และผู้ชมควรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เรามากับปืน เอ็ม โฟร์ เขียวนะ เป็น เอ็ม โฟร์ Season Pass ซีซั่นที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวผมมาทำกลางนะ เมื่อกี้ปาระเบิดไปไม้ลูกหนึ่งนะ ปาลงกลางลูกหนึ่งอะ เดี๋ยวรอกลางขึ้นดีกว่าเนาะ ผมได้ยินเสียงกลาง เหมือนได้ยินสองตัวเลย หน้าท่ออะ เก็บไปหนึ่งอะ เก็บไปอีกหนึ่งอะ กลาง เหมือนเขาน่าจะอยู่ยูนะ กลางเคลียร์ โหเดินไม่เก็บเสียงเลยอะ ตัวเนี้ย <laughs> โหผมก็เสียงหลุดเหมือนกัน เมื่อผมเจอแล้ว เก็บไปสามอะ เพแรก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เก็บไปสามศูนย์นะ ผมเข้ามาก็ วินสองแล้วนะ วินสามละ เดี๋ยวเราทำกลางอะ
เอาน้อยหนาไปกิน
กลางมีสองนะ ปาระเบิดมา
เอาน้อยหนาไปกิน
เดี๋ยวเรารออะ เช็คบนอีกทีหนึ่ง ปาระเบิดไปไม้ลูกหนึ่งอะ เหมือนไม้เขาจะเงียบ เอ้ย แต่มี L ไป L ไปได้ไงอะ แสดงว่าไม่มีใครดูบนนะเนี่ย อย่าไปเกิดแล้วนะ แล้วเก็บเพื่อนเราไปหนึ่ง เจอแล้ว เก็บไปหนึ่งอะ หน้าเกิดเรา แสดงว่าไม่มีใครดูบนนะ เลยหลุด เหมือนเพื่อนยิงกลางอะ เจอแล้วกลาง โอ้โดนไปสองเม็ด เจออะ เก็บไปอีกหนึ่งอะ ตัวนี้อยู่หน้าคอมอะ เพื่อนตายอะ ได้ยินเสียง โอเคฮะ เก็บไปอีกหนึ่งอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สกอร์รวมที่หกศูนย์นะ ปืนนี้จะว่าไปก็เล่นดีนะ ปืนลายมันสวยดีนะ ถ้าตีบวกปืนนี้ก็จะได้เป็นป้าย tier สองนะครับ ของซีซั่นสองนะ ผมยังไม่ได้ตีบวกนะ ต้องตีบวกสิบเอ็ดนะ ถึงจะได้ ปาระเบิดท่อไปลูกหนึ่งอะ เหมือนกลางผมเจอแล้ว เก็บไปหนึ่งอะ ไม่มีใครดูบนเลยเนี่ย เสี่ยวบนขึ้นไปละ
คำเตือน
บนวางฮะ
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เราต้องรีบตบฮะ เขาแฟดลงมาลูกหนึ่ง เพื่อนแฟดขึ้นไปสวนอะ
เอาเลยหนาไปกิน
เก็บไปอีกหนึ่งอะ เขาวางแล้วเราต้องรีบแก้นะ เดี๋ยวผมแก้เลยดีกว่า โอ้ โดนหลังยิงฮะ โดนตรงหลังตึกแน่เลย แก้ไม่ทันด้วยฮะ
ภารกิจล้มเหลว
สกอร์ที่แปดหนึ่งนะครับตอนนี้ เราได้มาสองตัวนะเมื่อกี้เนี่ย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ปาระเบิดกลางมาสองลูก แล้วก็ปาเข้าท่อลูกหนึ่ง กลางไม่ขึ้นเลย กลางเงียบอะ น่าอยู่ยุ เก็บไปหนึ่งละท่อ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โหโดนจังหวะ timing นะกลางเมื่อกี้เนี้ย แต่สกอร์เราอยู่ที่เก้าสองนะตอนนี้ ได้จากท่อมาตัวหนึ่งนะ แต่จังหวะ timing อะ กลางขึ้นมา ปาดเลย ลงกลางทีนึงอะ
เอาเลยหนาไปกิน
โอ้กลางเงียบเลยอะ มีตัวหนึ่งอะ ได้มาหนึ่งอะ ยุอะเก็บไปอีกหนึ่งอะในยุมีอะ
เอาเลยหนาไปกิน
เพื่อนเราโดนยุเก็บไปนะ บนเคลียร์นะหนึ่งตัว น่าจะอยู่ยุ เพื่อนเก็บไปได้ฮะหนึ่ง ยุยังเหลือฮะ เจอแล้ว ยุตายอ่ะ โอ้โหกว่าจะตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ต้องยิงสองชุดอะ สกอร์เราที่สิบเอ็ดสองนะตอนนี้ เดี๋ยวมาทำคอมอะรอบนี้ ไปท่อดีกว่า เดี๋ยวผมจะแฟดยุสองลูก แฟดหนึ่ง แฟดสองอะ ผมว่าจะมีคนติดแน่เลย เจอฮะ เก็บเป็นหนึ่งฮะ มีคนติดแฟดเราด้วย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โห ไอตัวหลังก็ยิงหนังกระติกใส่ผมจังเลย <laughs> ยิงไม่หยุดเลยนะหนังกระติกนี่
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ไม่รู้ยิงทำไม เขาน่าจะอยู่บนนะ อยู่แถวหลังตึก ได้ยินเสียงหลังตึกฮะ หัวแตกฮะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง
วันนี้เราก็ชนะไปนะ สิบสามสองสกอร์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาฮะ เดี๋ยวเราไปทำกลางนะ รอบนี้
เอาเลยหนาไปกิน
ดันเลยดีกว่า น่าจะมี มีฮะ เก็บไปหนึ่งฮะ เก็บไปสองฮะ กลางเก็บไปสองตัว เหมือนไม้มีฮะ ตัวหนึ่ง เก็บไปสามฮะ เคลียร์ฮะ กลางกับไม้เคลียร์ น่าจะอยู่ยุแล้ว โอเคครับ เพื่อนเคลียร์ให้แล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สกอร์เราอยู่ที่ สิบหกสอง นะ ห้องนี้รู้สึกว่าเล่นง่ายนะ ผมว่ายิงง่ายดี เดี๋ยวเราทำยูนะ เพื่อนเรากระตุกกระตุกด้วยอะ เพื่อนเราเก็บไปหนึ่งอะ ยู น่าจะยิงจากยิงในท่ออะ โอ้โหลม โอ้โหโดนแฟด เก็บหน้าคอมไม่ได้อีกหนึ่งอะ โอ้โห เอ พี ฮะ ตัวนี้ ยิงไปเยอะนะ เพื่อนวางคอมอะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมเฝ้าคอมไว้ดีกว่า กันไว้เผื่อเข้ามา โดน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ติดกลางนะ สกอร์อยู่ที่ สิบเจ็ดสอง นะตอนนี้ มาฮะ ทำยุเหมือนเดิมอะ เรานำอยู่เจ็ดวินนะ เจ็ดต่อสามวินนะ โอ้โห แฟตหน้าคอม ผมว่าจะทำคอมนะ มีแฟตออกมาอีก โอ้โหลม โอเค ดังได้อยู่ เก็บมาหนึ่งนั่นในคอม ช็อตแรกลมนะเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนเก็บกลางไปได้ฮะ ทีนี้จะอยู่บนแล้วล่ะ โอเคฮะ เพื่อนเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สกอร์อยู่ที่ สิบแปดสอง นะตอนนี้ ไปฮะ เราทำยูเหมือนเดิมฮะ ผมว่าจะทำคอมไปโดนแฟดเยอะ เดี๋ยวเซตจังหวะก่อนนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
แฟดหน้าคอมไปลูกหนึ่งอะ คอมมีตัวหนึ่ง โอ้โหล้ม โอ้เดทด้วย โอ้โห เขาเล่นเดทอะ ปกติห้าห้าเล่นเดทไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวอยู่ในคอมอะ เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่ง วางดีกว่า เดี๋ยวผมเฝ้าคอมไว้ดีกว่า
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เผื่อเข้ามา ล็อกหน้าเกิดนะ เจอฮะ หน้าเกิด ท่อขึ้นนะ เก็บท่อไปหนึ่งฮะ เก็บไปสองฮะ
Nice.
โอ้ช็อตนี้สวยมากนะเก็บไปสองตัวนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันเป็นจังหวะที่เขาลงมาพอดีนะ มาฮะ วินท้ายฮะ ทำยุ่งเหมือนเดิมฮะ ปาระเบิดไปลูกนึงฮะ เผื่อเขามาไว โอ้ยโดนท่อยิง แต่เพื่อนปราบแล้วนะ แต่เหมือนบั๊กนะเมื่อกี้เนี่ย เลือดไม่ลด เจอฮะ เก็บไปหนึ่งฮะ เจอท่อฮะ เก็บไปสองฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สกอร์อยู่ที่ยี่สิบสามสอง นะฝากกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับ See you again ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม